มาเที่ยวที่วัดกลางเกร็ดกันตอนฝั่งนู้นเขาเรียกว่าอะไร เกาะเกร็ดนะฮะ เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ด
นี่วัดกลางเกร็ด ไหว้พระ โอ้ เริ่มเลื่อนโอ้ปลาตัวเบลเลอร์เลยนะ มีหลวงพ่อนอน ครับผม พามาเที่ยว เราจะไปวัดปรมัยมันในย่านนี้นะครับ ถ่ายรูปเนี่ย โอเค เนี่ยป่ายป่ายวัดนู่นเดี๋ยวไปดู
ถ่ายติดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายหนึ่งสองสาม โอ้
ต้องหันไปทางนี้
ได้ตรงนี้กันแหละอ่ะ หนึ่งสองสาม ไม่รู้ว่าถ่ายถ่ายถ่ายจากอันนี้ไง อ่าโอเคไป หัวปลา
โอ้เลย
อันนี้เขาเรียกว่าเกาะเกร็ด
ยืนนะพี่
ก็แม่น้ำเจ้าพระยานั่นแหละแต่มันต้องเป็นเกาะ ตรงนี้ก็
แล้วข้ามไปไหน ข้ามได้ไหมมีเรือไหม
ก็มีเรือข้ามฟากตรงนู้นไงไปไหมล่ะ
อยากไปอยู่
เออเดี๋ยวไปดูได้
ไหนๆก็วันนี้ทั้งวันแล้ว
เออ แต่แต่นี่มีหลวงพ่อนอนอยู่นะไปไหว้พระก่อนกันเลย
เดี๋ยวก็ลง
ส่งรูปอันนี้ให้เราด้วยส่งมาทาง เฟซกันเลยแล้วให้แต่มาครูประหลัดท่านดู โอ้นี่วัดเก่าแก่ นี่มีหลวงพ่อ
จะให้อาหารปลา
อ๋อ
อยากทำบุญทำบุญ
ทำไปทีละทำแทนในมนทนาสาธุ
ไปกราบไหว้หน่อยสิสักนิดนึง
ปัจจัยใส่
ต้องไหว้ตรงไหนไหว้ตรงนี้ก็ได้
นี่ตรงนี้ก็ได้ แล้วเข้าไปข้างในก็มีหลวงพ่อนอนอยู่ข้างในอันนี้จำลอง
อ๋อเหรอ
เออกราบไป ทำบุญกันเลย
อืม
ไปทำในวิหารก็ได้ปะวิหารนั่นปะ ตอนนี้มาหลวงพ่อนอนอยู่นี่ นี่ของใหญ่
โอ้พระใหญ่นะ
ใช่
พี่ใส่เสื้อหน่อยดิ เราร้อน
อ๋อ
ผัดกันเปลี่ยนที่กันดำหนูดำบ้างพี่ดำบ้าง
ใช่ ตัวเล็กนิดเดียว นี่ครับผม เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยหลวงปู่วัดพระคณีนาถ ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี่อายุร้อยร้อยหนึ่งปีเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย
พี่ไม่ถ่ายไว้อะ
เนี่ยองค์นี้เนี่ยเนี่ยองค์นี้แหละ หลวงพ่อเจ้าวาด นี่ทำไมก็เป็นเจ้าอาวาสที่นี่ปีหนึ่งห้า เนี่ยถ่ายรูปปีหนึ่งห้าแต่ปัจจุบันร้อยหนึ่งปีนี่ไงหลวงพ่อหลวงปู่ไง พระคุณนนสารวิสิทธิ์ ปัจจุบันเป็นพระพระราชอุดมมงคล นะครับ หลวงพ่อหลวงพ่อนินมีพระศักดิ์สิทธิ์หลายรูปนะ นี่หลวงพ่อ ปีหนึ่งศูนย์หลวงพ่อท่านก็อยู่แล้วปีหนึ่งศูนย์เนี่ย พระคุณนนสารวิสิทธิ์ ปีหนึ่งศูนย์ อันนี้ก็ ก่อนนู้นเลยเนี่ย อืม หลวงพ่อนิน